ถ้าขาดการดูแลอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่น่าพึงพอใจก็ได้ หรืออย่างเช่นการเลือกผลิตภัณฑ์หรือวัตถุควรที่จะดู
สวัสดีค่ะพี่น้อง
รวมถึงการผลิตที่น่าเชื่อถือและได้รับมาตรฐานด้วย
กินกาแฟยาย สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้กาแฟค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะ ยายเห็น เต้านี่กาแฟ นี่กาแฟ ครัวซองค่ะ ยาย นี่แหละเช้าอาหารเช้ายายจังสี่ทุกมื้อ ยายถือ เดี๋ยวด้วยจ้ะ กินกาแฟนำกันเด้อ
พิเศษมากๆเลยแล้วก็น่าใช้มากๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งขวดแรกเนี่ยนะคะเป็นเซรั่ม arbutin เข้มข้นเป็นส่วนผสมที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะจากการสกัดจากผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ต่างๆเราจะเห็นในสกินแคร์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำที่มีราคาสูงช่วยในการลดเลือนฝ้ากระ
กาแฟ กาแฟจ้ะพี่น้อง
จุดด่างดำลดความหมองคล้ำสะสมของผิวแต่ว่าความพิเศษของ
เอ้า
PHC Kerema เนี่ยนะคะคือการหยดผสมในขวดที่2เข้าไปซึ่งเป็นเซรั่มเอนไซม์เข้มข้นผสมกับขวดแรกที่เป็น
เนี่ย
arbutin ค่ะผสมกันในขวดในฝ่ามือของเรานี่แหละค่ะแล้วเขาจะทำให้เกิดเป็นส่วนผสมที่ทรงประสิทธิภาพมากแล้วดีกว่า arbutin 1,000 เท่าเลยนั่นคือทุกครั้งที่ใช้
นี่ก็ถ้วยน้ำยายจ้ะ
คุณจะได้ส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพดีกว่า arbutin 1,000 เท่าและนี่คือความพิเศษที่เฉพาะใน
ถ้วยน้ำยายพี่น้อง
PHC Kerema เท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ราคา
อุปกรณ์ปิดฝาน้ำยายก่อน
190 บาทพิเศษ
<laughs>
เพียง 2,190 บาทสำหรับลูกค้า
เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้อง
All Shopping รับได้ทันที UVSA SPF
พอดีพอดี
PA 3+ มูลค่า
เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้อง
บาทและโทรมาตั้งแต่สายแรกรับข้อมูล
โอ้ยอุปกรณ์ข่อยเหี่ย
24 ซองมูลค่ารวม 936 บาททั้งหมดนี้มูลค่ากว่า 7,216 บาท
เดี๋ยวปิดน้ำยาย
190 บาทช็อปง่ายแค่โทรกับโอช้อปปิ้งจบ
นี่พี่น้อง
ปลายทาง
แล้วว่าเป็นมื้อนี้แต่ง
52นะคะเรื่องวิธีการใช้งาน
เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อใดก็เมื่อยกินแล้วก็เศร้าง่วงอยู่ พอ20 นาทีก็หิวอีกกินอีก มันก็บ่ดีดอกพี่น้องกาแฟแต่ว่ามันก็ช่วยข้อยได้อยู่ ช่วยได้มื้อละ5 ซอง มันกาแฟดำก็มื้อละ3 ถ้วยโอ้ย
PHC Kerema เนี่ยเขาใช้แล้วเขาประทับใจกัน
ข้อยบ่ได้ติดกาแฟเด้อพี่น้องกาแฟมันติดข้อย
Kerema นะคะก็จุดด่างดำก็ดูลดลงนะคะผิวหน้าก็ดูกระจ่างใสขึ้นตอนนี้นะคะไม่ต้องแต่งหน้าแบบนั้นอีกแล้วค่ะสามารถเผยผิวได้เลยค่ะรู้สึกประทับใจมากเลย
จ้ะ มาพี่น้อง มากินกาแฟนำยายเรียนยามเช้าโอเคกรรไกรข้อยก็เป็นตาย้านแท้
นะคะ การใช้นะคะง่ายมาก ตัววิตามินนะคะผสมเข้าไปเนี่ยจะทำให้เกิดป สิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็สามารถทาที่ใบหน้าได้เลยหรือจะแต้มแค่เฉพาะจุดก็ได้ค่ะ
มื้อนี้ ได้ครัวซอง
จริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวคือเราก็รู้สึกแบบว่ารอย
4 ก้อน 72 บาทพี่น้องเอ้ย
ก็กระจ่าง
ข่อยหนีบฮอดซองมันถิ่มกล้องมันถิ่มก็สั่ง
ขึ้น ก็เลยทำให้มั่นใจ จนเรารู้สึกว่า
ข่อยฝากเพิ่นไปซื้อ
ลงมากันแต่งหน้าบางลงแต่งหน้าน้อยลงนะคะ
ผู้เที่ยข่อยก็ซื้อแต่ 35 บาท4ตอน
มีลูกค้าประจำนะคะที่ซื้อของกับเราบ่อยๆเขาก็เอ๊ะแต่งหน้าบางๆแบบนี้คุณหนูดูสวยขึ้นนะโกเนี่ยหมองคล้ำจากการทำเลเซอร์มาค่ะเราก็แบบว่าใช้นะคะตัว
4ก้อนนี่ เพิ่น อันลูกยายเนี่ยลูกคนไข้เราฝากเราไปซื้อ
step ที่1แล้วก็ step ที่2นะคะผสมกันอย่างละปั๊มนะคะแล้วก็ทาบริเวณเฉพาะจุดด้วยค่ะก็รู้สึกว่าที่มันหมองคล้ำจากเลเซอร์มาเนี่ยก็โอ้โหเห็นผลไวยิ่งขึ้นค่ะที่ตานะคะเวลาที่จะมาเนี่ยมันก็จะมีควันขึ้นมาเป็นไปได้แล้วก็พี่สวยมากค่ะพี่เป็นคนที่ชอบดู
ครับพี่น้อง
ทีวีนะคะแล้วพี่ก็ไปเปิดดูในรายการโฟกัสซิ่งพี่ก็เลยลองทำสินค้ามาลองใช้ดูเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะพี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าพี่อายแล้วก็พี่ไม่กล้ากระทบหน้าผู้คนแต่ว่าตอนนี้หน้าพี่กระจ่างใสขึ้นทำให้พี่มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะปกติ
แซ่บดีอยู่ แซ่บพี่น้อง ยายต้องกิน2ก้อนเดี๋ยวจะเอามาอีกก้อนนึงไปเวฟไว้อยู่
ให้ผิวหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ซื้อมาหมู่วานเนี่ย
ใช้ตัวเซรั่ม
หาตู้เย็นไว้
เลยแนะนำ
อันนี้เวฟแล้วมื้อเช้า
ใช้มาที่เซตที่3แล้วนะคะก็รู้สึกว่าผิวหน้าดียิ่งขึ้นก็เหมือนว่าเราแบบได้ทำทรีทเมนต์คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
คนข่อยโอ้ยไม่ง่ายข่อยน้ำลายย้อยพี่น้อง ยาย
สุดท้ายแล้วค่ะให้พี่อ่านฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเรื่องการดูแลผิวหน่อยค่ะ
ยายข่อยก็ตื่นแต่ตี 3พุ่น <coughs> จ้าเราสิตื่นไปเลี้ยงงัวใส่
และท้ายนี้นะคะขอบคุณพี่อ่านมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณสาวๆสาวก PSD Kelema มากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ หลากหลาย
คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้า
อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับผิวของคุณเราจึงอยากให้คุณเปิดใจลอง
บ้านหน่อยบ้านใหญ่ยายบ่ทันได้ไปค่ะ
ใช่สำหรับผิวคุณ PSD Kelema Anti Spot
ให้ยายหายเมื่อยกันมันก็เมื่อยซุมื้อพี่น้องเดี๋ยวยายไปนั่งเบิ่งแล้วยายสิเอาไปให้เด้อพี่ๆน้องๆก็ได้ปันกันกินโคตรซองนี่โคตรซองปันกันกิน มันแซ่บคัก
PA บวกบวกมูลค่า 1,290 บาทและหากคุณโทรมาเป็น 80 สายแรกรับเพิ่มเลย
เอาพี่น้อง
ไฟเซอร์อีก 24 ซองมูลค่า
ไปเบิ่งไปแย่งกันเด้อพี่น้องยายว่างยายก็สิไปเบิ่งให้ดอกจ้าขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่คิดฮอดคิดเห็นกัน เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ